ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2557 นายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยนายนวรัตน์ กุละสิริมา ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายเทคนิค ผู้บริหารและพนักงาน PA จังหวัดยะลา ร่วมในพิธี ณ ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2557 นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้อำนวยการ PA เขต 1 ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าตรวจเยี่ยม PA รังสิต โดยนายพรศักดิ์จุฑาการ ผู้จัดการ PA รังสิตพร้อมพนักงานให้การต้อนรับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา นายอวยพรสุริวงศ์ ผู้จัดการ PA จังหวัดกำแพงเพชร เปิดการฝึกอบรมการใช้งาน PA Map และการแสดงข้อมูลขอใช้ไฟในโปรแกรมประยุกต์ FAC และ DM แบบการสอนงาน On the Job Training ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการการขอใช้ไฟฟ้าของการไฟฟ้าจุดรวมงาน ณ ห้องประชุมชั้น 4 PA จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2557 คุณสรวณีสุจินดาไมยผู้ช่วยบริหาร PA รังสิตพร้อมคณะพนักงาน ได้บริจาคเงินและเลี้ยงอาหารว่าง แก่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนธัญบุรี